นี่ไง
โอ้
จับหน่อย
ตัวใหญ่สุดของวันนี้ โอ้จัดไปจัดไปโอ้ลงพอดีปลาบู ไซโลครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ห้าห้าหกตัวนะครับโอ้ โอ้โห ไซโล โอ้โลกว่าครับตัวนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา ห้าพัน บาทนะครับ พิกัดยังอยู่ที่บ้านกล้วยนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายแล้วบ่อนี้ก็ไม่ได้สูบมาห้าปีแล้วด้วย เป็นบ่อกึ่งๆธรรมชาตินะครับเป็นบ่อของพ่อหลวงนะครับเขาปล่อยปลาไว้แต่ว่าไม่ได้ให้อาหารนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ่อนี้เราจะขาดทุนหรือว่ากำไรนะครับ ใส่มองกล้อง เสือ อือ โอ้ เออหนีไปแล้ว เอาเสือไปแล้วเอาเอาเอา เอาเอาเอา โอ้ได้เอาปล่อยทำไมอ่ะ โอ้ที่นี่มี ขยับอ่ะมันขยับ ตรงนี้ตรงนี้ เออนั่นแหละ ตรงน้ำขุ่นๆเนี่ย เมื่อกี้เห็นอยู่ซ้ายๆ เออนั่น โอ้ โอ้โดดไปแล้ว เอ้ยเสือ <laughs> เสือตามไปจัดการเร็ว โอ้ไม่ทัน เมื่อกี้ที่นู่นก็เห็นตัวหนึ่งนะเกือบเกือบโลอะ ดูจากหาง ติลองตรงนี้ดิ น่าลุ้นมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ ได้แล้วก็
เฮ้ยติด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 
โอ้จะไปอีกแล้ว เออได้แล้วครับ ตัวแรกวันนี้ไซส์สวยอยู่นะ สามตัวโลอืม เสือมาช่วยจับปลาเร็ว ใช่ไหมมีไหม ใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะที่เหมือนจะเห็นเมื่อกี้อะ
โอ้โอ้
นั่นไงนั่นไงโอ้นั่นใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อืม
โอ้งามอยู่ครับครึ่งโลนี่ตัวนี้โอ้อ่ะ งาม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 
โอ้
โอ้มีอีกใช่ไหมมีอีกใช่ไหม นั่นไงนั่นไง เนี่ยตรงไหนที่มันแฉะๆก็เงี้ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ได้ไหม
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
แต้มที่สามแล้วครับ
ตีลองเคลียร์ตรงนี้อีกหน่อย มีน้ำไหล
ตรงนี้ก็น่าน่าดูเนี่ย อ๋อมันเป็นโพรงเล็กๆนี่
โอ้นี่ไงนี่ไง
นั่นไงนั่นไงมีอีกแล้วมีอีกแล้ว
นี่ไง
มีอีกแล้วครับพี่น้อง
ตรงไม้ใหญ่กว่านี้
โอ้
ไม้จะหักแล้วอ่ะ เข้ามาข้างในแล้ว
ได้มาแล้วเหรอ โอ้งามอยู่ อืม งามอยู่นะงามอยู่นะ จับตัวนี้ก่อนมา เห็นแล้ว เออได้อีกตัวแล้วอืม นี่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 สองตัวสองตัว สองตัว นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่นไง
ไซส์ครึ่งโลไซส์ครึ่งโล
น่าจะมี
เอาใช่เหรอโอ้ใช่ใช่ใช่โผล่ขึ้นมา
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ เออ เออเออเออได้แล้ว เออไปแล้ว
นี่ไง
ฮะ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 
โอ้ย นี่ไง นี่ไง
โอ
เออพี่จับหน่อย
้ ตัวใหญ่สุด
เออ
ของวันนี้ โอ้ จัดไปจัดไปโอ้ลงพอดี พี่เจ๊เหรอ
โอ้นี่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 
โอ้ออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วเมื่อกี้มันขึ้นมาตรงนี้หลายตัว นี่งามอีกแล้วครับ เออ จัดไปโอ้หลายตัวแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวไซงามนี่ไซงามไซงามไซงาม
นั่นไงนั่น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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ โอ้ ขึ้นไปนิดนึง เออ
นี่ไง
โอ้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 
มันอยู่ข้างบน เป็น
เสือครับ
ถึงไหนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันเป็นน้ำนิดหน่อยมันก็เลยเข้าไปได้
มี มีสองตัวตรงนี้ โอ้โอ้ตรงนี้ก็มีอยู่
เออ
โอ้นี่
มีเหรอ
มีมีมีหลายตัว
เอาเอาเอามีหลายตัวเอามา
มีหลายตัว
นี่สายงามสายงาม ตรงนี้มันมีน้ำไหลเข้ามานิดหน่อยมันก็เลย
นี่ไงโอ้ตัวใหญ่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 
ฮะ ไซโลแล้วกัน
เฮ้ย
ขอขอไซโลหน่อย ยังไม่เจอไซโลเลยวันนี้
โอ้มีสิทธิ์ได้อยู่
โอ้นี่โอ้
นี่
ไซโลครับ โลจริง
นี่นี่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
มันขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปแล้ว
เอามีอีกใช่ไหม
นี่มี โอ้ข้างในมีเยอะนี่ใช่มีเยอะ
นี่นี่มาทางนี้แล้วออกมาข้างนอกแล้วตัวนึง ได้แล้วครับ ไซส์สามตัวโล
มีหลายตัวตรงเนี้ย
มีอีกมีอีก มันนะวันนี้มันนะปลาช่อนมันนะ
นี่ไง
เออ
นี่ไงโอ้นี่
โอ้สองตัวนี่ โอ้แจมแจมแจม
มีอยู่ยังมีอยู่ นี่ไงนี่ไง
เอาเอาเอาเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
จับหน่อย หางหางได้หาง นี่ไง เออ
โอ้งามอยู่
เฮ้ย
หลายตัวนี่ที่นี่ที่เดียว
นี่นี่นี่
นั่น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 
นี่ ตัวใหญ่
ซ้ายซ้ายซ้ายเออนั่น โอ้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  โอ้ไปนู่นแล้ว เออเอากลับมากลับมา จัดไปงามๆ เออมันเป็นน้ำไหลออกมาติ
ฮะฮะ
โอ้โอ้
ไปไปแล้วไปแล้ว
โอ้ เออดาว เกือบครึ่งโลครับ
โอ้คือยังไง
โอ้โห ไซโล โอ้โลกว่าครับตัวนี้ โอ้ใหญ่กว่าที่พี่ชัยจับได้เมื่อกี้อีก โอ้ไซส์งามไซส์งามตัวนี้ใหญ่สุด หาปลาในหญ้านี่มันเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่ามันสนุกครับสนุกมาก
ไอ้เสือเสือ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊เสือนี่อยากเจ็บกะ คราวนี้เราจะไปเอาปลาสวายกันแล้วนะครับ โอ้โอ้ใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่โลเดียวนะ เกือบเกือบสองโลนู่น โอ้ โอ้สวาย มามามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ตะเพียน เกือบโลนะเกือบโลนะ โอ้โอ้โอ้ สวายไม่อยู่ ห้าห้าหกตัวนะครับโอ้ ตอนแรกนึกว่าสามตัว มีห้าหกตัวอยู่ ดูข้างหลังนี่สองตัว โอ้ตัวใหญ่โดดออก
ช่อนออกแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ โอ้นั่นตัวเมื่อกี้นี่ โอ้ โอ้โหตัว ห้าหกโลเจ็ดโลแปดโล
โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
เออ นี่ครับโอ้
โอ้สิบสิบโลได้มั้ง
ถึงอยู่เหรอโอเคโอเค ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งดีครับ
อืม โอ้
ฮะ
โอ้
ตัวใหญ่กะ
เอานี่ก่อนปลาบู
โอ้ปลาบูไซโลครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออ ปลาบูนี่ไม่โดดออกหรอก เออ ได้แล้วครับตัวประมาณ สามสี่ โล ได้แล้วโอ้ ข้างหลังข้างหลัง โอ้โหมาทางนี้แล้ว อืออืออือเสร็จแล้วครับ นี่ งามงามงาม
ได้ไหมเนี่ย
เอาไปสี่ตัวใช่ไหม โอ้
นั่นก็ใช่ โอ้นี่ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ตัวใหญ่ละ
โอ้ใช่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  เออเสร็จแล้ว
โอ้โห เอาไม่ได้เด้อนี่
โอ้เกือบโล
โอ้ตัวใหญ่
ปรากฏ เฮ้ยปรากฏน่าจะมีอยู่นะ
อืม
เห็นอยู่เห็นอยู่ อืมปลานิลงาม ตัวใหญ่ อีกข้างหน้านั้นอีก ที่ขาน่ะเออ
ตัวใหญ่มากเลย
อืม โอ้สามตัว เออตัวนี้ไม่ทัน
โอ้ปลาสร้อยตัวใหญ่ติดนะ ตัวใหญ่
โอ้ปลาสร้อยใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ตัวนี้ใหญ่สุดที่เคยได้ครับปลาสร้อย โคตรใหญ่
นี่ไง
โอ้ดูโชว์หน่อย
สร้อยป่าด้วย
ใหญ่สุดที่เคยได้ สองตัวนี้น่าจะมีโลครึ่งครับ เออ อืม ปลานิลไซส์งามๆ
นี่ไงปลาดุก นี่ไง
เออนี่เราหางปลาดุกอยู่นี่ ปล่อยไว้เดี๋ยวตายแน่ๆเนี่ยมุดโคลนนี่
โอ้ ออกไม่ได้
ตัวใหญ่เลยออก
โอ้
ออกที่ปากสุ่มไม่ได้
เป็นโล เป็นโรเป็นโร โลนิดๆมั้ง นี่
โอ้ใหญ่อยู่นะ โลกว่า โอ้ เสียดายจอนนี่ไม่ได้มาวันนี้ ไม่งั้นมันแน่ ไอ้นมนี่โดนปานินสวเล่นงานแล้วเนาะ <laughs> โอ้โอ้ สองตัวสุดท้าย โอ้ปานินงาม มันกูนะมันกูจีนะ เดี๋ยวจ้าจะตะกูป่ะ นี่ ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวที่ห้าตัวตัวที่หก
ตัว ตัวที่หก มีเจ็ดตัวทั้งหมด
อืม แสดงว่ามีเจ็ดตัว นู่นตัวสุดท้ายยังเอาไม่ได้ครับ มาแล้วกลับมาหาให้เอาแล้วกลับมาหาแล้ว กลับมาให้จับแล้ว เออกลับมากลับมากลับมาเออนั่น ไอ้ที่ยาวๆนะปลาช่อนใช่ไหมน่ะ เราจับไปด้วยไหม โอ้โห เดือดพล่าน ลงไปลุยกันต่อนะครับ ตัวนี้สวยงามอยู่ โอ้ปรากฏตัวใหญ่ โอ้ตรงนี้มีหลายตัวนี่ปรากฏทั้งนั้น วันนี้ไอ้นมน่าจะเอาแค่ปลากดปลาช่อนปลานิลไม่เยอะ ข้างหลังตะเพียน
เดี๋ยว ไอ้น้องชื่องานเนี่ยเหรอ
โอ้ปรากฏเมอยู่เมอยู่ อืม
โอ้นี่ก็สวย
งามขนาด
ที่ออกหรือเปล่า
ไม่ใช่ โอ้ตัวใหญ่ครับเอาไม่อยู่มือเดียวไม่อยู่ โอ้โห
อ้าว
ใหญ่แต่หัวนี่
ได้อยู่ตัวก็ได้อยู่
เดี๋ยว ไซโลนะไซโลนะ โอ้วันนี้ปลาช่อนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวแถม โอ้ยสร้อยใหญ่ ใช่ได้หรอ
ใส่ใส่ใส่
ตัวโคตรใหญ่
มันจะเละ เป็นบาท
โอ้งาม
นี่ถ้าลงบอลมีกันพอได้
มีปลาบูกับปลาลิมปอกำลังเก็บอยู่ครับออกพวกนั้น
ในนี้มีอยู่ ครับเรียกจะดีใจกันเลย
อย่างแบบนี้คือดีใจกัน
มันอ้วนอ่ะ ขึ้นอยากขายขนาดนั้น ขึ้นอยากตอบลูกค้าแล้ว มันอย่างอี้นะกะ
แล้วก็ปลาสร้อย หลิมปลาหลิม สวัสดี อืมเก้าโล โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ปล่อยปลาสวายลงในบ่อนะครับ เป็นบ่อที่เราปล่อยปลาไว้นะครับ ไหน ไปไหนแล้ว